มีเป้าหมายครับ บ้านครับยังไม่เสร็จครับกำลังสร้างแต่เป้าหมายครับหลังนี้นะครับหลังใหญ่นะครับผมก็ให้คำมั่นนะครับเนาะ สัญญานะครับตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วนะครับเนาะให้ช่างเขามาดูแล้วนะครับผมก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าอีก2ปีนะครับเราจะกลับไปอยู่กับคนที่เรารักนะครับอยู่บ้าน นะครับเนาะเราสัญญากับแม่ว่า เราจะกลับไปอยู่กับครอบครัวกับคนที่รักอยู่ทางบ้านนะครับท่านก็รอเราอยู่นะครับเนาะผมก็ตั้งเป้าหมายนะครับเนาะผมยังไงผมก็ กลับไปอยู่กับท่านอย่างแน่นอนนะครับอีก2ปีนะครับเนาะ ก็ได้ตอบแทนบุญคุณนะครับเนาะคุณแม่จากที่ท่านเลี้ยงเรามานะครับเนาะตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะครับเนาะผมจากที่คนคนหนึ่งครับไม่มีอะไรไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะครับเนาะเราไม่คิดว่าเราจะได้เลี้ยง ตอบแทนบุญคุณแม่นะครับเรามาทำงานหลายปีก็จริงเราส่งเงินให้เดือนละ 1,000 2,000 แค่นั้นเองนะครับแต่วันนี้ครับเราก็มีรถไถนะครับให้แม่นะครับแล้วก็ซื้อทองให้แม่นะครับจากที่แม่เราไม่ได้อะไรนะครับไม่มีอะไรก็มีอาหารเสริมนะครับส่งไปทุกเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็เกือบหมื่นนะครับส่งให้ท่านทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ครับเราได้ดูแลคนที่เรารักแบบนี้ครับ พอเวลาเราสำเร็จแล้วครับเราดูแลคนที่เรารักแบบนี้ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจนะครับเนาะคือบอกว่าวันนี้ครับ วันนี้นะครับเนาะ